คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับคุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครได้มีการตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่กลุ่มเปราะบางชุมชนเสนานิคมสองเขตจตุจักรนะครับแล้วก็มีการติดตามการแก้ไขปัญหาผิวจราจรโลคัลโรดดอนเมืองเยี่ยมร้านค้าสตรีทฟู้ดกรุงเทพมหานครแล้วก็ร่วมออกร้านในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่สี่สิบด้วยครับ นายสกลธีภัททิยกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักพัฒนาสังคมและสำนักงานเขตจตุจักรนะครับตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด สิบเก้า นะครับรวมถึงก็ได้มีการให้กำลังใจและก็มอบถุงยางชีพที่บรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่พี่น้องประชาชนที่เขตจตุจักรนะฮะจำนวน สิบห้า รายด้วยกันก็เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวพร้อมทั้งรับฟังปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะกำหนดแนวทางให้ความช่วยเหลือเยียวยาในระยะยาวต่อไปนะครับ จากนั้นท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการซ่อมแซมผิวการจราจรที่ถนนกำแพงเพชรหกถนนโลคัลโรดจุดที่หนึ่งระยะที่หนึ่งนะฮะตั้งแต่แยกร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายใช้ลงไปทางสถานีรถไฟดอนเมืองโดยมีนายนันทพงษ์แก้วศรีผู้อำนวยการเขตดอนเมืองและผู้บริหารที่เกี่ยวข้องนะฮะก็นำตรวจการซ่อมแซมของการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งได้มีการดำเนินการซ่อมแซมโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับและตรวจความเรียบร้อยในการปิดถนนเพื่อลดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนในเส้นทางดังกล่าวอีกด้วยนะฮะ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังได้เยี่ยมชมที่ร้านค้าสตรีทฟู้ดที่กรุงเทพมหานครก็ได้มีการร่วมออกร้านในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ ด้วยนะฮะซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายสกลธีภัททิยกุลก็ได้ตรวจเยี่ยมผู้ประกอบการร้านค้าของดี ห้าสิบ เขตโซนสตรีทฟู้ดกรุงเทพมหานครในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะเป็นครั้งที่ สี่สิบ ครับที่จัดขึ้นในระหว่างในช่วงของวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณสวนลุมพินีเขตปทุมวันนะครับซึ่งกรุงเทพมหานครก็ได้มีการจัดสรรสุดยอดของดี ห้าสิบ เขตกว่า ห้าสิบ ร้านค้านะฮะนำมาออกร้านเพื่อให้ผู้ที่ร่วมงานนั้นได้เลือกซื้อเลือกชิมเป็นของฝากในโซนสตรีทฟู้ดของกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมทั้งมีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆให้แก่ผู้ประกอบการและก็ผู้เข้าร่วมงานโดยให้ความสำคัญกับความสะอาดความปลอดภัยนะฮะภายใต้มาตรการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดตลอดระยะเวลาการจัดงานทั้ง ห้า วันนะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะในเรื่องของการออกร้านสตรีทฟู้ดนะฮะที่สวนลุมพินีก็เทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าเองก็ได้ลงพื้นที่ ในการตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ชุมชนเสนานิคมสองเขตจตุจักรแล้วก็มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ยังลงพื้นที่ตรวจสอบในเรื่องของความคืบหน้าการซ่อมแซมผิวจราจรที่ถนนกำแพงเพชรหกด้วยที่มีการร้องเรียนกันเข้ามานะในเรื่องของถนนที่ไม่เสมอกันก็มีการดำเนินการแก้ไขแล้วนะฮะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างของการแก้ไขนั่นเองครับ